เกาะพะงันเป็นอำเภออำเภอหนึ่งของจังหวัดสุราษฎร์ธานี แต่บางครั้งเกาะพะงันก็เขียนแบบนี้ บางคนก็เขียนแบบนี้ ที่มาที่ไปเป็นยังไงวันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังครับ เมื่อก่อนนะครับเกาะพะงันก็เป็นตำบลตำบลหนึ่งของอำเภอเกาะสมุย ซึ่งจากหลักฐานแล้วนะครับ ตอนเขียนคำว่าเกาะพะงันก็ไม่มีสระอะ ซึ่งดูได้จากหลักฐานดังต่อไปนี้นะครับ แม้แต่กระทั่งตอนประกาศราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ 11 กันยายน 2513 แต่งตั้งเป็นกิ่งอำเภอเกาะพะงันก็ยังไม่มีสระอะดูได้จากหลักฐานนี้นะครับ แต่แล้วเมื่อวันที่ 12 เมษายน 2520 ก็มีการยกฐานะกิ่งอำเภอเกาะพะงันขึ้นเป็นอำเภอเกาะพะงันตามที่ประกาศในราชกิจจานุเบกษา ก็ทำให้อำเภอเกาะพะงันมีสระอะตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาครับ สรุปแล้วนะครับ ถ้าให้ถูกต้องตามหนังสือราชการคำว่าเกาะพะงันก็ต้องเขียนแบบนี้นะครับ ซึ่งเป็นแบบมีสระอะ แม้ว่าชาวเกาะพะงันทุกคนจะรู้ดีว่า แท้จริงแล้วเกาะพะงันเราจะเขียนแบบนี้นะครับ ซึ่งเป็นแบบไม่มีสระอะ จนกว่า ทางราชการจะมีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขต่อไปในอนาคตนะครับ